ลองทอดมาแล้วบ่าวสกลลองทอดมาแล้วนี่ครับผม โอเคครับ แซมเปิลมึงมันยังมาแห้งไปเลยพี่น้อง แคบหมู ครับ ผ่าน รายการต่อไป สวัสดีครับ มาเจอผมคือเก่าครับบ่าวสกลคนสว่างเนาะ มื้อนี้บ่าวสกล ได้งานหลายอย่างเลยพี่น้อง ครับ อันดับแรกครับเฮ็ดไอ ไอ หนังหมู อ่า หัวหน้าเพจ บ่าวหนองบัวก่อนกลับไทยเพิ่นเอาไว้ให้เอามาเฮ็ด ไอ ทอดครับผม เฮ็ดไอหมูทอดทอดเป็นไอแคบหมูเนาะครับผมได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่าวสกลทอดมาลองแล้วเปลี่ยนไปลายพี่น้องเนาะ บัดนี้เมนูต่อไปบ่าวสกลสิ เฮ็ดเนื้อแห้งพี่น้องได้เนื้อแห้งมาจากพี่น้องแรงงานไทยเฮาเพิ่นเอาเนื้อมาตกพูดเนาะครับผม เป็นเนื้องัวเฮานี่แหละเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวสกลสิเฮ็ดตกพูดก่อน บ่าวสกลสิเฮ็ดเนื้อแห้งพี่น้อง เฮ็ดเนื้อแห้งไว้กินกัน เฮ็ดเนื้อแห้งสูตรบ่าวสกลครับ พอดีมันมีแดดพอดีช่วงนี้พี่น้องพอดีว่าจะเฮ็ดเนื้อแห้งไว้กินกัน เนาะ ได้เนื้อมาจากพี่น้องแรงงานไทย เพื่อนนั่น เอามาเฮ็ดโต๊ะพูดครับพี่น้องเนาะ ปาดเลยเลยกัน ครับ เนื้อแห้งกับกับไอ้ เจ้าปลาแดกนี่แซ่บเป็นอย่างพี่น้องเนาะ แนวหมัก เนื้อแห้งกับเจ้าปลาแดกนี่โอ้ยแบบครับ นี่ เลียมือพุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนเห็ดดุอยู่ ไม้แรกๆพี่น้องเอาเรื่องเห็ดเนื้อแห้งเนาะไม้แรกๆนี่ ไปตากไว้พี่น้องเปลี่ยนไปลาย เปลี่ยนไปลายเพราะอย่าง อีกาเอาไปกินครับบ่ฮู้เนาะแรกๆเนาะเอาไปตากไว้ที่หลังคาเซ็ตอีกาหมดพี่น้อง บ้านนี้ ก็เลยได้อุปกรณ์พิเศษมา นี่ครับได้ไอ้ ฝาพัดลมเนาะเอาครอบกันแล้วก็เอา ไปตากเนาะ แต่ก่อนเอาไปห้อยไว้ธรรมดาเปลี่ยนไปลายครับ บ่เหลือเลย เจออีกาเอาไปกินหมดครับ บ้านนี้ถ้าบ่อีกากะ ถ้าบอกว่าถ้าบ้านนี้ถ้าบ่อีกาก็เป็นน้องแมวครับผมเนาะถ้าเก็บบ่ดี น้องแมวกับความสามารถเก่งคือกันครับ ตู้ยงตู้เย็นนี่เปิดได้ครับน้องแมวโอ้เก่งเก่งเก่งน้องแมว บ่โทษบ่โทษน้องแมวดิโทษเจ้าของนี่ละเนาะครับผมลักเก็บเก็บไว้บ่ดีเอง ครับ หลายๆเทื่อกลับมาจากเฮ็ดงาน น้องแมวอันเปิดประตูตู้เย็นพี่น้อง เปลี่ยนเป็นลายเลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ พอดีมื้อนี้มีมีแดดแน่พี่น้อง มีแดดแน่เลย เห็นในแห้งกันนะวะ พอดีเมื่อคืนไปเอาเนื้อมาครับ เนื้อไปเอามาเมื่อคืนนี่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เต็มถุงนี่ครับนี่ให้พี่น้องดูก่อนนี่ครับ เนื้ออยู่ในถุงนี่ครับนี่ พูดละ สองร้อย ห้าสิบเชเกลครับผมเนาะ สองร้อยห้าสิบเชคครับผมอันนี้ก็แบ่งออกมาไว้แล้ว แบ่งออกมาส่วนหนึ่งครับผม แบ่งออกมาไว้เห็ดเห็ดกินเท่านี้นะครับ เวลาเร่งด่วนนี่ทอดตอนเช้าพี่น้องทอดจวดเท่าเดียวเลย จวดน้ำมันร้อนๆปั้นคนละตอนสองตอนก็อิ่มเลยพี่น้อง อยู่บ้านนี่หมักปังเนื้อแห้ง ว่าสกลก็บ่ค่อยคล่องมาได้ เดี๋ยวว่างๆเห็ดเมนูหลายๆเมนูอยู่คิดไว้ครับ อ่า มั่มครับว่าจะเห็ดอยู่มั่มเมนูมั่มเคยเห็ดไปแล้วเนาะครับผมพอสกลเคยเห็ดไปแล้ว แซ่บอยู่มั่มก็ได้ แต่ว่าต้องไปซื้อเนื้อ เนื้อที่เขาบดมาแล้วนะพี่น้องอยู่พาราดิสอยู่ในเมืองเนาะ เนื้อที่เขาบดมาแล้ว อยู่ในเมือง มันเป็นมันๆมันนี่แหละครับผมผมว่ามันแซ่บดีเวลาเห็ดเนื้อแห้งครับ มันมันแซ่บดี เนื้อติดมันเนาะเพื่อนเนาะ เห็ดเนื้อแห้ง เอาจากใน บ่าวสกลที่ไทยให้เพิ่งอีกแล้วกันครับผมเดี๋ยวตอนนี้บ่าวสกลขอ หั่นเนื้อก่อนหั่นเนื้อแล้วก็สิ ไทยการปรุงกันยังให้เบิ่งเนาะโอเคครับ ครับผมบัดนี้บ่าวสกล เรียบร้อยแล้วครับหั่นเนื้อแล้วเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการปรุงแล้วกัน เนาะ วิธีการปรุงตำเครื่องครับบ่าวสกลก็ได้ กระเทียมลงแล้วเนาะกระเทียมใส่กระเทียมไป อันนี้มีพริกไทยเม็ดใส่ลงไปครับ ใส่หมดเลย พริกไทยเม็ดครับ บ่มีไรซ้ำนี่ครับพี่น้องอ่ะ ตำเลย เอือบ มีอย่างก็ใส่ไปครับเอือบสูตรบ้านๆเนาะครับผม เนื้อกับลายเติบครับเนื้อก็ได้ลายเติบ โอเคอ่ะเดี๋ยวบ่าวสกลขอตั้งกล้องไว้แล้วกัน ครับตั้งกล้องไว้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับอ่ะ แล้วแล้วบัด ง่ายๆครับไม่มีอย่างไร ขั้นตอนง่ายๆเลย ใส่ลงไปครับบาดนี้ มีอะไรก็ใส่ลงไป เนื้อถือว่าหลายผมขอใส่รสดีหมดนะครับผม ใส่ไปหมดเลยรสดี ถือว่าเนื้อหลายเติบพี่น้อง มี พริกไทยป่นน้ำ ยันบ่หอมน้ำลงไป ปึ๊บ เอา ซอสหอยลงจักหน่อยครับ ลงจักหน่อย ครับตอนนี้ก็เอาซอสหอยลงไปนิดนึงครับ ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ วันนี้ก็เดี๋ยวบ่าวสกลจะเอาเกลือมาใส่จักหน่อยครับผมเนาะใส่เกลือจักหน่อยเพราะว่าให้มันเค็มเนาะ ถ่ายคลิปอยู่ ครับ ก็สิใส่เกลือน้ำนิดนึงครับ เมื่อกี้กะ ภรรยาโทรมาพี่น้อง โบว่าง โบว่าง กำลังติดพันอยู่เดี๋ยวผม เดี๋ยวจังโทรกลับไปหาใหม่แล้วกัน เนาะ อันนี้น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลใส่จังน้อย เดี๋ยว เกลือจะหน่อยพี่น้องอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันบัดนี่ อย่าว่าอย่าว่าสั้นที่เด้อพี่น้องบ่าวสกล บ่มีถุงมือแต่ว่ากระล่างมือแล้วครับผมเนาะ ก็สิขยำเลยเลยแล้วกันเนาะครับผม ขยำให้มันเข้ากันเลยครับผม ล้างมือไปแล้ว นี่ครับ เนื้อแห้งครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องระวังอีดีคือ ตอนเอาไปตากอะไรพี่น้องเฮ็ดจังใดเฮาจังสิบ่ให้ อ่าอีกามันกินได้เฮ็ดใดเฮาจังสิ บ่ให้ น้องแมวมากวนได้เนาะ สูตรเก่าคือว่าตากถึง ถึงต้นไม้พี่น้องเนาะแต่ว่าแมวมันก็ยังขึ้นไปได้เนาะแต่ว่า มื้อนี้บ่าวสกลสิหาวิธีอีกรอบนึง ว่าสิ ตากใส่ว่างใดครับผม อุปกรณ์ตากกันนี่แหละครับผม ฝาพัดลมเฮานี่ละครับผมใส่ฝาพัดลม เพราะว่าถ้าไปตากธรรมดานี่ รับรองครับอีกากินแน่นอนครับผมอีกามันกินหมดบ่เหลือ เคยตากไว้ตอนเช้าไปเฮ็ดงานมา อีกาเอาไปกินหมดครับผม เนาะ ประมาณนี้อ่ะโอเค อ่ะในบ่าวสกลไทยเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับพี่น้องอุปกรณ์ การตากเขาเพื่อจะให้ มัน เล็ดลอดจากอีกาได้ก็คือนี่แหละ พัดลมเห็ดมาหลายรุ่นแล้วพี่น้องนี่สูตรนี้เห็ดมาหลายรุ่นแล้วเนาะครับผมแล้วก็สำหรับตะเกียงพัดลมพัดลมนี่คือล้างเรียบร้อยพี่น้องล้างเรียบร้อยเนาะ ครับผม ล้างเรียบร้อย อุปกรณ์นี่แหละครับกับพลิกแพลงเอาแต่ละแคมแต่ละ อ่าแต่ละแคมเพิ่นกะเนาะแต่ละแคมเพิ่นกะเห็ดประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับผมบางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกง เอาผ้าแยงผ้าแยงรีเซ็ตกล้วยมาเฮ็ดเป็นกงก็แล้วแต่แต่ละคนที่พลิกแพลงไปเนาะ ครับผมแต่ก่อนผมมาใหม่ๆผมเสียบเสียบใส่ไม้ เสียบใส่ไม้แล้วก็ไปแขวนไว้ กลับมาบอกพี่น้อง สอยหมดเห็นไหมเนี่ย บ่เห็นไหมเนี่ย ครับก็เลย ถามคนเก่าว่าอีหยังมากินว่าท่านทำไมมาใหม่ๆเนาะพี่น้องเพิ่นเลยว่าอีกาว่าท่านโอ้อีกามากินว่าท่าน ครับนี่แหละวิธีตากพี่น้อง ตากเนื้อแห้งเฮาสูตร บ่าวสกล เฮ็ดไปซะแล้วครับผม พอได้จวดยามเช้าครับ จวดยามเช้าพอ บ่ เวลาเร่งด่วนเนาะก็ต้องจวด เช้าๆจวด เนื้อแห้งเลยพี่น้องจวดไปเร็วๆเลยครับ มักพี่น้องมักเนื้อแห้ง เนื้อแห้งตำเจียวตำอย่างนี้โอ้มักหลายพอทุกคน เป็นเมนูที่มัก อยู่บ้านนี้ เว้าขึ้นยายอยู่บ้านครับอยู่บ้านกับยายนี่เพิ่นเฮ็ดให้กินตลอดพี่น้อง อยู่กับยาย เฮ็ดให้กินตลอด แห้ง แดดก็กำลังร้อนๆแดดก็ได้ เดือพี่น้องแต่ว่ากะสิตากให้หมดเลย เพราะว่าสิบ่เอาไว้ ตากไปแล้วมันก็สิเหลืออยู่นิดเดียวเลยพี่น้องบ่หลายดอกมันหดลงเนาะ หดลงสิเหลืออยู่นิดนึง จะได้ใครมีสูตรจังไดก็ บอกบ่าวทุกคนเด้อเห็นบ่าวทุกคนเฮ็ดละใส่จักใส่หยังแหน่ ใส่ มั่วซั่วตัวเหลงไปพี่น้อง <laughs> อ่ะอันนี้เอาไว้ทอดกินข้าวจักหน่อย อ่ะเดี๋ยว ขออนุญาตล้างมือก่อนครับ อ่าบัดนี้ ปิดฝาครับพี่น้องปิดฝาบัดนี้ ปิดฝา ฝาพัดลมใหญ่นี่ก็ไปได้มาจาก บ้านนายจ้างพี่น้อง ได้มาจากบ้านนายจ้าง เป็นฝาพัดลมใหญ่เฮา แต่ว่าก็ทางที่ดีต้องเอา ลวดมัดอีกครับต้องเอาลวดมัดอีก ต้องเอาลวดอีกมัดอีกนิดนึง กันมัน ตกเพราะว่าเนื้อมันหนักพี่น้อง เนื้อมันหนัก ตัวนี้คือภูเขา เดี๋ยวบ่าวสกุลไปเอาเชือกมามัดก่อนครับแป๊บนึง นะพี่น้องยากยังกะ เฮ็ดกินเอาคือว่าล่ะอยู่ต่างแดนครับเนาะบ่คืออยู่บ้านเฮา อยากยังก็ได้เฮ็ดเอา ว่าสุกุลก็บ่เคยเฮ็ดหยังดอกครับอยู่บ้านเว้าตรงๆโลด พอมาอิสราเอลแล้วก็ต้องได้เฮ็ดครับ บ่เคยได้เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหมด ครับดิ้นรน ไว้กันมันรุดพี่น้องเพราะว่า เราบ่มั่นใจในอัน มันใช้งานมาดุนแล้วตัวนี้ ไอ ตัวเกาะมันบ่ดีแล้วครับตัวเกาะบ่ดี เชือกลายพี่น้องห้อยไปเลย กันกันไว้ ผมตากไอ ผมตากอันนั้นไปแล้วรอบนึงตากไอ หนังหมูพี่น้อง น้องแมวกระโดดจ้องได้ใครแต่บุรุษลงมา น้องแมวกระโดดจ้อง แต่ก็ บอกอยู่ถ้าน้องแมวเอาได้กะ กะ เป็นน้ำเฮาอีกแล้วครับผมเป็นน้ำเฮา ถ้าสมมติว่าน้องแมวกินได้เนาะ เดี๋ยวทดสอบก่อน อืมคือเอียงทางพี่วะ มันหนักทางพี่พี่น้อง หนักทางพี่ เจ็บดีอยู่นำทางอีกข้างในก่อน โอเคอ่ะแล้วแล้วเดี๋ยวบ่าวสกลไปหาว่างตากก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวสกลตากไว้ใส่พี่น้องตอนนี้ให้ต้นทางพี่ลูก ไปเอามาให้แล้วพี่น้อง กันหยังกันอีกาครับกันอีกา วางไว้เนื้อพี่น้อง อยู่ในคำครับ มาแล้ว เลิกงานพี่น้องมาตากไว้ตั้งแต่ มันแห้งบ่ล่ะ
แห้งอยู่หรอก
บ่ฮ้อนปานใดอากาศบ่ฮ้อนปานใดครับพี่น้อง
แห้งอยู่หรอก
ใส่ นี่ครับพี่น้อง
แห้งอยู่
มีทอดตะแลงนี่ละน้ำกับตำมะฮุ่งเลย โอเคอ่ะตัดลงมาเลย นี่นะครับว่างตากเนาะ ว่างตาก คันไปตากข้างนอกบ่เช็ดอีกาพี่น้องเนาะ
กาไปกินละ
ถ้าบ่อีกากะถ้าเอาไว้บ้านก็คือน้องแมวครับผม
นก
ที่นำเอาโอเคครับสำหรับคลิปเนื้อแห้งกะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
นกกาโบบิน สวัสดีครับ